กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีไก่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  กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าเรื่องเก่าที่เราเถียงตอนเข้านอนเราสองไม่ยอมอะไรเกิดมาขึ้นก่อนแล้วเธอก็งอนฉันจึงเล่นปูไต